ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาดูแปลงสาธิตกันครับ มีการสร้างโรงเรือนเพาะกล้า เกี่ยวกับพวกพืชผักครับ ก็ทำโครงขึ้นมายังไม่เรียบร้อยครับ ตอนนี้รอวัสดุในการมุงหลังคา ซึ่งเป็นพลาสติกใสครับ แล้วส่วนด้านข้างก็จะใช้ตะข่ายมุ้งตะข่ายนะครับ เอ่อ ไซส์ สิบหก รูต่อตารางนิ้วครับ ตอนนี้ก็สั่งของอยู่ ของยังไม่มา เดี๋ยวเรามารีวิว เอ่อ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผม เพื่อเป็นแนวทางหรือเป็น เอ่อ รายละเอียดเกี่ยวกับการจะปลูกผักครับ อันนี้ก็ทำประมาณว่าสนุกสนุกครับ ไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย โต๊ะก็ทำด้วยโครงเหล็กครับ เหล็กเก่า พื้นปูด้วยสแตนเลส กั้นข้างด้วยสแตนเลสครับ เป็นวัสดุเหลือใช้ครับ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ เสาก็เป็นแป๊บน้ำนะครับ แล้วก็โครงเป็นเหล็กตัว ซี ซึ่งเป็นเหล็กมือสองที่มีอยู่นะครับ ประตูเป็นประตูสไลด์ครับ เป็นประตูสไลด์ อยู่ด้วยลูกล้อปืน ลูกปืนครับ ก็เป็นประตูสไลด์ครับ พื้นเดินก็ปูด้วยแผ่นสำเร็จขนาด สองเมตรนะครับ ตอนนี้ผมได้นำเอา คือทางเจ้านายได้นำเอาส่วนผสมนะครับ ซึ่งมีแกลบ มีขี้วัว มีเอ่อแกลบดำนะครับ ผสมแล้วหมักไว้ระยะหนึ่ง ก็ไม่ทราบว่าหมักไว้นานแค่ไหนครับ แต่ก็เอามาใส่เพื่อที่จะแทนดินนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเค็มหรือจะมีกรดมีด่างอะไรมากน้อยแค่ไหน ก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาใส่แล้วจะลองเอาพวกพืชผักมาลงดู ก็ตามนั้นนะครับ หลังจากลงแล้วเนี่ยก็ จะได้คำตอบว่า พืชผักเขียวดีไหม จาก ทำ วันแรกก็มีกะเพราครับ ย้ายจากที่อื่นมาปลูก ก็สดชื่นแจ่มใสดี เหมือนจะงามเลยครับ ส่วนเรื่องที่ จะคุย เพิ่มเติมเล็กน้อยก็เกี่ยวกับ การ เพาะ เมล็ดพันธุ์ นะครับ จากที่ผมศึกษามา โดยรวมแล้ว ก็ให้เน้นไปทางธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติหมายถึงอะไร หมายถึงว่า เอ่อ เมล็ดพันธุ์หรือ เอ่อ พันธุ์พืชที่ มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรามองที่ธรรมชาติอย่างกะเพรานะครับ อย่างกะเพรานี่ผมไปซื้อมา ขณะที่ผมไปซื้อมาก็ ขั้นตอนวิธีการปลูกการโรยอะไรเนี่ย ดูเหมือนง่ายครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจถึงตัวธรรมชาติจริงๆ มันก็จะ วุ่นวายไปนิดนึง การปลูกกะเพราก็สิ่งสำคัญก็คือต้องปรับดินให้ เรียบนะครับผม ปรับดินให้เรียบ แล้วก็โรยลงไปแล้วก็รดน้ำ แล้วหาอะไรคุมๆกัน กันน้ำระเหยออกครับ กันแห้งประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รดน้ำบ่อยๆ จนกว่าเขาจะเป็นต้นขึ้นมา แล้วก็ให้น้ำเป็นตามระยะเวลาพอดีพอเหมาะครับ ก็จะได้ต้นกะเพราที่สวยงาม ส่วน ผักตัวอื่นครับ มันมีทั้งผักที่เมล็ดเล็ก เล็กมากอะครับ ไอ้ผักที่เมล็ดเล็กมากเนี่ย มันมีปัญหาคือเวลาเราทิ้งลงไปในดินนึกออกไหมครับ มันจมหายไปเลยครับ เมื่อมันจมหายตรงนี้ สิ่งที่ต้องทำคือต้องเอามาเพาะฮะ เอามาเพาะในถาดเพาะ ก่อนเพาะเราจะทำยังไงครับ ก่อนเพาะถ้าเป็นไปได้ครับ ให้ไป แช่น้ำนะครับ การแช่น้ำในที่นี้ผมอยากจะแนะนำให้ ห่อผ้า ห่อผ้าครับ ให้เราเห็นมองเห็นเมล็ดมัน แล้วก็ เอาไปแช่น้ำ แล้วก็สังเกตดูเปิดดูครับว่ามันมีการออกรากออก ใบหรือยัง ถ้ามันออกราก เริ่มที่จะแทงรากออกมา เราย้ายจาก ที่เราแช่น้ำเอาไว้อะมาลงใน กระถางเพาะชำนะในถ้วยเพาะชำ คือ แบ่งมาว่าจะเอาต้นละกี่เม็ดก็ประมาณนั้นแหละครับใส่ลงไปแล้วก็รดน้ำสักระยะหนึ่งจนกว่า การเพาะชำเพาะขึ้นมาครับผมเพาะให้เป็นต้นขึ้นมาก่อน พอต้นมันโตพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายเอาไปลงที่ ที่เราจะปลูกได้ ถึงตอนนั้นก็ ต้นมันก็จะโตขึ้นแล้วก็จะแข็งแรงนะครับก็จะ ได้ประโยชน์ มากกว่าที่เราจะเอาเมล็ดไป ลงโดยตรงเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมความชื้นเพื่อให้เมล็ดมัน เกิดขึ้น เจริญเติบโตขึ้น สม่ำเสมอครับประเด็นคือมันเป็นตรงนั้นเพราะฉะนั้นการที่จะให้เกิดสม่ำเสมอก็คือเบื้องต้นเราอาจจะมาแช่น้ำนะครับผมแช่น้ำให้มันเกิด ให้มันเกิดการเขาเรียกอะไรเกิดเกิดการงอกก่อนนะครับเกิดการงอกเราเห็นการงอกขึ้นมาเนี่ยเมื่อทุกเม็ดมันงอกขนาดเราแช่น้ำนะครับ มันก็จะงอกไม่พร้อมกันเลยครับเพราะฉะนั้นอันไหนงอกก่อนมันก็จะไปก่อนอันไหนที่มันยังไม่งอกมันก็จะอยู่หลังเพราะงั้นเวลาที่เราเอาจาก เอาจากที่มันงอกเนี่ยเราลงไปลงที่จุดเพาะชำเพาะนี่ก็หมายถึงว่า เลี้ยงดูให้ต้น ต้นกล้ามันแข็งแรงขึ้นมาก่อนที่เราจะเอาไป เพาะปลูกอะครับผมไปปลูก ครับอันนี้คือเพาะแล้วเราไปปลูกอีกทีหนึ่งก็ใช้ระยะเวลาแล้วแต่พืชแต่ละอย่างครับผม ก็หลักๆแล้วก็ ทุกอย่างต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจแต่ให้ยึดหลักของความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆแล้วเขา อยู่ยังไงเขาเมล็ดเขาหล่นยังไงเขาเกิดตอนไหนฝนมาอย่างไรความอดทนเขามีแบบไหนความแห้งแล้งอะไรพวกนี้เป็นองค์ประกอบอะ เพราะฉะนั้นบางทีเรามองข้ามความจริงมากเกินไปก็ทำให้เราต้องมี ขั้นตอนมีวิธีการที่หลากหลายแต่จริงๆแล้ว ธรรมชาติเขาสร้างตัวเขาเขาเองอยู่หมดแล้วครับ แต่มนุษย์ บางครั้งก็ไปบิดเบือนจน ดูเหมือนยากนะ อยากง่ายไม่อยากถ้าอยากจะทำอะไรง่ายๆไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมดูธรรมชาติ เหมือนยกตัวอย่างอย่าง เอ่อ ต้นไทรหนึ่งต้นนะเขามีลูกสุก นกไปกินกินเสร็จบินไปอีกที่หนึ่งไปถ่าย ขนาดผ่านลำไส้นกไปแล้วนะครับผม ก็ยังสามารถที่งอกได้เลย อะไรเนี่ยประมาณเนี้ยครับผมบางบางอย่างมันมีวิธีการของธรรมชาติอยู่แล้วครับผม เพราะงั้นเราก็ เรียนรู้ ใครที่สนใจในเรื่องของ หลักความจริง ปรึกษาหารือพูดคุยกันได้ครับ ผมชอบเรียนรู้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาเริ่มต้นสำหรับเรื่องของ ที่อยากจะปลูกผัก เอาไว้ชื่นชมนะครับ เลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัข เรามาเลี้ยงผักดูบ้าง มันก็เยอะครับ บริโภคได้ให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ดูแลให้ปลอดสารพิษ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบพระคุณมากครับ